บบสรสบาย,ายในบ,นบดีพอพี่น้องฝั่งลาวและสวัสดีพอพี่น้องฝั่งไทยและกะต่างประเทศนําเดอร์มื่อนี้มาพอกันในบรรยากาศตอนเศร้าๆนะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้ากว่าๆนะพี่น้องที่บ้านของไอ้แก้วเนาะซึ่งตีห้าอยู่ฝั่งลาวนี่คอดข้างจะสว่างมาพี่น้อง สัมประมาณเจ็ดโมงกูแหละเนาะสัมประมาณเจ็ดโมงอยู่ทางอันอ่าทางลุ่มๆตะเวนโต๊ะนะเนาะก็คือสําหรับคลิปนี้ก็สิภาพเบิ่งบรรยากาศภายในเฮือนซานของไอแก้วเนาะนี่แหละเฮือนซานของเพื่อนก็ได้มาบันทึกก็เห็นการเปลี่ยนแปลงนะพี่น้องซึ่งเอฟซีทั้งพังทยเพื่อนกับคอมมินมาลายเนาะบอกว่าไม่ของเพื่อนนะบ่อยากให้ตากแดดบ่อยากให้ตากพนปันใดเนาะ พผนว่าซื้อผ้าอันนี้มามาคุมมาเด้อเนาะซึ่งเมื่อวันในทางบตลาเพดผนได้ซื้อมาเนาะพี่น้องผ้าก็บักใหญ่หนึ่งเนาะปกคุมเต็มหมดเ,เลยอ่าโถอ่าปกคุมเต็มหมดเลยเนาะก็ดีอย่างหนึ่งโบตากแดดตากฝนเนาะพี่น้องทางที่ดีนะไว้ในตลาดเนาะพี่น้อง อาลายโซลาร์เซลล์พิ่นกาเอาออกมานอกนอกดอกดก็ถือว่าหุ่งไปหน้าทางอ่ามาเจอทางไอ้แก้วเพิ่นโดยโดยตูดขี้เหงาเนาะออืทำความสะอาดเดินบ้านเดินซองนาพี่น้อง แม่เด็กน้อยเพิ่นไปหาน้ําไม้บ่โดยอืมไปตอนเชาไปตอนเชากับนองเบยเนาะแม่บ่น้อยนําบ่น้อยอืมฝนก็บ่ได้ตกสิเข้า2มื้อเลยเนาะพี่น้องสงสัวิดละพายุนะอ่าวิ กกินยัง,ง,งนะสบายดีตอนเศร้าออนิว <laughs> กินขนมอยู่เนาะแ่บบ่ปีสี่เดือนบ่อ<ม>อ่อนกระยางได้ออไวเลยเนาะยางได้แต่ปีหนึ่งปุ้นเลเนหะไอ้ ข้อไก่กคือยังประธานในนันำมังการเนาะเนื่องจากว่าได้ยินข่าวแว่วว่าสิมีการท่มที่เพื่อน,น,นอีกนะพี่น้องท่มตรงนี้ก็เลยแบบว่าบริไม่สร้างตั้งนานแล้วเพื่อนเข,นเขามาส่งในไม่สี่แปดนะสี่แปดนั่นบ่ไม่มสี่แปดยังประธานมาเนาะ,ะมาแม่ซองกระตย์ซองกระตย์อันนี้แล้ว <c oughs> ยังบ่หอบติแค่นั้นแหละถ้าเมื่อนั้นเออเดี๋ยวตอนเย็นไปส่งให้มาแม่ในวานกับเขาก็บอาเนาะอุปกรณ์ข้อไก่บ่ สิบสามโตสิบเอ็ดโตเอ้านพี่น้องการชี้ว่าเรื่องการสร้างบ้านของไอ้แก้ว <c oughs> การสร้างบ้านนี่เจ้าได้ยินข่าวแว้แๆว่วจาจังได้เสะ <c oughs> เผื่อมีคนมาแจง้งหลายๆลายคน <c oughs> กัแบบว่านอัตีนเสาเนาะ mm. อันตีนเสาแล้วก็ <c oughs> สังเทิงค่าสูงค่าสร้างสำคัญนี่คือค่าสร้างอะไรเนาะอ่าถ้ามีค่าสร้างยังว่าแบบว่าเพิ่นเห็ดเพิ่นย้อนแล้วก็นถ้าพอได้เพิ่นจีโจตเตมใส่ดอกอันนี้ค่าสร้างนั่นแหละค่าสร้างนั่นแหละยังบ่มีสําคัญเด้ค่าสร้างเม้นแต่ขาดลายย่างอยู่อ่าข้จักทีทันหรือบ่เนาะขามีแล้วจักทีทันอันย้อนเดือนหกหรือบ่เนาะตอนนี้กับแลมโมเมนต์แลมสองแลมสามแล้วบ่ประมาณนั่นแหละ กับทางบ้านเจ้าบริถือแล้วว่าอยากสมมติว่าพ่อมาได้ย่อตอนแรกก็ได้บ่ได้กระบริถือบริถือเนาะโดยเฉพาะงานดองก็คือการชรากับบริถือมยนคดีย่างแบบเขาถนัดเดือนใดเขาพร้อมเดือนใดเหตุเนี่ยคือว่าย่อได้นะมียามได้ครับแบบบร่ได้นับเดือนบร่ได้นับยังบม่ได้วันย่งเขาสะดวกสบายเขาก็เอาแล้วสบายเนาะแบบนี้แหละดี บันทึกยังหอดแล้วบ่เดือนจะมายั่งเลยเนาะบ่ฮหอดนะน่าจะสิบกว่าวันกว่าเลยเนาะเช้ากว่าล้วจากเราไปมาอยู่นี่สะดวกสบายเนาะโดยหาขุงกินกับมีนะแต่มาแหลกว่าชิล่งใส่มองและน้ำนิ่งเลยเนาะโดยแต่เมื่อวานนี่ลงไปเบิ่งน้ำยังมันไหลอ นอำย่างไรอยู่เนาะก็เลยบอกกาใส่เป็ดกับไก่จะนอนตลาดบ่มันนอนแทบนี่แหละก็เป็ดกับบ่ค่อยได้นอนกับไก่ก็คือการไปกินแมงใหม่ๆเม่นเมาเนาะส่วนลายเม่นคือจะบ่ได้บ่ได้เปลืองเข่าเปลืองน้ำเนาะให้เข่ากับบ่กินเนาะมันอิ่มเนาะเม่นมันกินอิ่มเด้เม่นเมายิ่ง มันมันในป่าเซลล์ในเข่าบ้างในไก่ไก่มันก็เข้าไปเล็บในป่านะกินปลวกกินยังเนาะแม่นสบายเนาะเป็นโรงเลี้ยงไก่ขมูมูเรา保หมูมันเป็ดได้จ้ะเป็ดก็กินอย่งบอกเป็ดก็เข้าป่าบ่บ่เป็ดเลี้ยงเป็ดยังพอไ保卫อยู่เป็ดนี่ยังยังยังกินลายขอไก่เลยเนาะแม่นแต่หมูกินกวาดเป็ดเอ๊ะมูไ保卫ดอกแม่น เดือนหนึ่งเนี่ยมันชิสอบหนึ่งมันชิฮอดบ่เดือนเนี่ยหมูไปกินลาย,ลายไก่เนี่ยคักและบ้านเราเลี้ยงในร้านใช่ไหมหัดย,าย่านตะติดภาคนอก<ด>ตะติดภาคมาทำงานเขา่าคือว่าและพี่น้องเลยเด็กผู้หญิงเฮาว่าบ่ค่อยอย่าติดดักก่อนอันมันอยู่นอกหมู่แล้วอ๋อติดอยู่มันสิดน้อยที่สุดแหละก่อนอันมุมมีไก่ชาวบ้านมันบ่ค่อยมีเบิ่งนี่ไก่ข้าวเจียมิดแ็บนี่เนาะ เนื่องมาเล็บขาป้าให้นทาย,ยุหมูบา้านไก่เหาอมันไม่ได้ไปใส่เนาะโยเทตลาดเงือนกระเจาผู้นึงติดหลก็ติดมัดอ่ะนูอันนี้ไก่เอากั็ปึ๊บตอนสาวพูนเข่าป้าแล้วเมือนละหนูให้อาหารให้เขาก็มันบบกินเนาะบบกินแล้วกินอิ่มล้ว มือแรงสิบห้าใส่มองเนาะประมาณจังโมงผิดไปห้าโมงไปสี่โมงเลยแล้วไปสี่โมงเนาะโดนใช่แล้วตอนเช้าขับใส่ไหลไหลแล้วก็บรรยาหมอเขาต้องมีเหือเนาะเม้นเดี๋ยวเขาเจ้าเห็นแล้วเขาไหลเห็นไหมโดนหอกจะไว้น้ำบ๊วยแหละป่านนี้อันนี้พยายามตอนเช้าเอาเนาะโดลองไปว่าชีลงไปซอนน้ำมาเลยอ่อซอนน้ำซีมอโดนก่อนหน้านั้นมัน แหงเลยเด้กบกแล้วอัดพอได้กินนะนะได้จะถวยน่อยเครื่องถวยก,เก็เอาแล้วไ่ต้องหาไรให้เฮาแน่น <c oughs> ด้วบางย่าเนี่ยจะพาลูกไปเที่ยวจุดชมเลยเ<ด>พินพ่นเพิ่นเพิ่นจะเข้าไปในเมืองเออในบนเขาคายแล้วนาะเด็กน้อยเนาะบพราะกะหนึ่งมาแม่มันไปด้ยวยมันจะยุ่งให้เขาไปมัต้องยุ่งเพิ่นเน,ะกกนาะแม่นบอกเขาไล่เด้วยวนี้มันหาก็มีเรื่องเสือห้ ก็คือตื่นมาแล้วก็อยากพูดเลยเข้าไปบอก,กเาขาจะคลายเหม่อนบอกจะกินขนมบอกให้เ,เขาบอกพาไปเขากาบ็บเไปอีกอ๋อ้เมนบือกคือตะขี่เขาแอลยูแต่ตอนนี้เขาบอกพาเข้าไปเขากาบ็บเขไปเนืะจก็คือพันธุ์กเจ้าเนาะคือเจ้าบอกเน่คุณพน้อยนั่นแหละนะ่ะพน้อยนี่คือเจ้าผู้กุกนี่ด้วจ้ะอันนี้ก็จะน้ำไปเขาผสมผสมกันเนาะเมน พูน้อยคืออยู่ไดนเนาะหดอยเกิดอยู่ฟังนันเบิดบ่เมนเข้าโรงพยาบาลเชียเงินหลายบ่เบอร์ที่เชียหลายคล้ายๆเข้าตามคลิปนิกไปจังเนาะโรงพยาบาลหลัดมาจากเมนพูน้อยเท่าไหร่สามพันเท่าไหร่สามพันเองสามพันห้าบ่พูนผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่แต็ Lightning จกักเท่า,าไรวะเขาคนเสียลายเขาบปเดินไปภาคทองเด้ตอนทองนะเออมนนั่นแหละมันสิแพงเขาว่าเป็นย่างบโบผักกัไผสิพาไปเน,ะน,นาะบ่ฮู้เนาะบัดเบอร์ก็บ่มีเมนบ่แม่นแหละเขาย่างก็บ่มี เมื่อนี้น่ะเจ้าวาชิไปใช่กาะมือนี้วาชิไปเบิ้งรถเฮ้เบิ้งรถเบิ้งรถรถอีแตนนี่เ่ก็เดิดไปกับคนหลังเรถที่พาไปจั้โมงยังหูรถอีแตนไกลเ่าจะหนีไปบ่แนวกระสูเลยไปต่วายโขกนะให้เรากินน้ำลูกไปกินน้ำให้เร้วาชิไปเบิ้งมือนี้แล้ว Mày bố mẹ nó Mày tùng. Hãy nói cái năm luôn. Nha, yeah, cái khán đồn, um, nó. Hè? Hè? nói Hè? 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 นอาจะชื่อภูละทงยากก็จะบอกร่วมบริญาคกันแนะว่าคนใหญ่นี่แหละกินก่อนหมดเนาะวันนี้กินของเนาะไก่หัดกีเก้าคนปั่นยังว่วเป็นเนาะแต่ยูเอาจะไหน้ก็เป็นเนาะ ยุคพีเขาอ้วนขึ้นในยคืออยู่พุนเนาะเขาไปกินอย่างจนจ้จ้อยแม่นผู้น่อยนะเห็นแต่กระดูกเามม่นอเจาก็งสัเอางลูกไม่อกอนะ่ม่นโอ้เจ้ากระสังสังเกตตัวเนาะแม่นเอ้าบังลูกเม่ได้อยู่พีนะก่อนอเม่นอ้เากระงกินา่นเาบัไอยู่พ่นกินเม่นอ้เ้ากะสังเกนะ่าังลูกม้อยู่พีนกนาะ่าเก็อ้เากระสังักตันเนาะ่น้งไม่ได้สกน่ มืนอนี้กข้าวกับเป็นไข่บสบายอีกเนาะช่วงนั้นนะบอเมนตอนอยู่นะแต่ยิงย่งข้าวว่าช่วงนั้นอนะเป็นไข่จุดอยากซอกเห็นไหมเมนผู้น้อยนั่นบอผู้นี้แล้วไงก็สบายจิอ,ย<ม>อดเป็นคนมาเนาะอืมดีอยู่รู้สึกว่าอยากไม้ไม,ไม่เนาะนแบบอยากข้าวๆข,ขึ้นเมนทั้งดำทั้งอันนั้นเนาะทั้งเล่อันแรอางน้ำกับสะดวกไปจากเนาะโอ้ก็อาบน้ำมีคืชอบอ่างชอบทานเนาะทุกคนก็อ่างนองสะเนาะไปจาก หัวโหล้ควายลงแล้วแล้วนี่แหละเขาเห็นชุดดำด้วยนี่อย่าคิดไม่แม่เนี่นั่นแหละค่อยเบิ่งอาบน้ำมันสะอาดแน่บ่ให้อาบน้ำเสร็จใครแน่ย่ับฝนเนาะน้ำบวกควายน้องสะขาทุนนะพี่บอกแม่น้องสะเขาเนาะในแหนานะก็แทบนั่นแล้วแต่ก่อนรู้สึกว่าจะเกี้ยงขึ้นนั่นแหละเบิ่งน่ะเขาลินแน่อย่ับฝนแอวจนสิตายอย่ับฝนแอวบอกแม่นให้โอ้ จต่พ่อจังว่าต้งค่อยเข่าไปเนาะ,<ด>ะช่วงเจ้าเป็นไอเป็นยังฮะเรว่าแอวอะไรสงสัยแบบย่านมาอยู่ย่านแบบคนมาได้กินบะหรือว่าย่านแบบสภาพเป็นรอมเท่านั้นเนาะนหนึ่งมากาเขา้าวบะสบายอีกหมดไอ่ไดเป็นไขน่เนาะอ,อยู่พี่ก็ไกรแนเบ้างเนึ่งตินเนาะติน,นคือคนปกติกแต่เขาคนใหญ่ดีเขาก็ดีคือกัน ก่อนทางคนใหญ่ทางคนเด็กหนอนมัดมดควบคัวพ่อยแล้วนะทางทั้ง่อทางแม่ทางลูกนึ่หมาเขาก็ไม่ได้กินอย่างเข้าก็กินโบอิ่มทิ่ไปซะ่เขาก็แบบกินก็ะโบอิ่มเลยเนาะเดี๋ยวแม่โยนอิ่มเลยเนาะแม่ขนมกก็ได้กินอยู่พุ่นอรถรถเข้ามาใครขนม

Tại hôm nay là khá là nhanh, khá là khá là khá là chơi Thì khói choi choi Ừ Khá là đậm Mẹ anh đậm, anh quán là chẳng hạn Nên là sáu quán thì khá là rồi đấy Đúng mẹ anh cũng rất Thằng Văn Nhai nè Cái con cố tụi nàng cả Ôm cả bao bao ขาดชานอาหารเนาะบัดเขาเป็นไขรตลอดดูท่านหน่อยนี่ค e ือว่าคนหนึ่งติดมันก็ติดเนาะอยู่อยู่ในบ้านเนาะเอ็กน้อยลายเนาะอันนี้คือซ้ำว่ากระบวนไก่เฮานี่แหละว่ายๆเนาะไก่ยาแฮ้ตุ๊กมันก็ติดนิดหน่อยอันนเฮาอยู่ คนกับใบดื้อไปได,ด้ลรืว่าเรือดื้ออยู่บ้างธรรมราารดาเน้อพวกนี้พี่มีหมูกับบอติปเขาเล่นที่เขาบ่เคยติดหมูแต่ก่อนแต่อยู่ออยพุ่นเนาะเอขาไม่ได้ไปใส่เนาะอยู่พุ่นก็นอยู่เดียวๆเนาะเม้นว่าได้ออกไปใส่ให้ติปจีดายละบ่ไหนขนาดหมูมาลินนำกันเลยยังอยู่พุ่นยังเข้าบอลินหนัอเล่นอยอ่พอๆสิบนาทีกัน มันปฏิบัติดอยู่แล้วเหรอหันลิ่นน้ำกันหัลิ่นเนาะนั่นแหละเขาถามอ้าวคือบัติดหมูมันบัติดแล้วอยู่คนกับมันไม่มีหนูหั่นเป็นลิ่นเนาะเป็นบางคนทีน้อยบางคนผัดปีเก้าเดือนไม่ได้เป็นลิ่นเลยอันนี้ยังเอาเป็นลิ่นเห็นนั้าคอวจะเอาแม่นะปีสี่เดือนก็คิดไว้สองสองปีกว่าสามปีเป็นลิ่นคือผู้ใหญ่ xuất đi, vừa gánh mồm mà, mồm, tự nhóc thì phê đấy, mình nhóc. xin chào, hello, xin chào, vẫn đang khóc trái, một tí này nó. ơi, thưa, thưa, hãy mong coi, khi con, khi, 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 ผู้โดยไหนแม่ตัวนี้นี่ยว่าพามังวงให้ก่อนนั่นเองประมาณเจ็ดเดือนว่าเจ็ดพฤษภาผู้นี่คือแม่แต่ว่าเนาะแม่อันนี้แหละเกิดก่อนเขาแต่คือแม่บ่ด้แต่ผู้นี้คือเจ้าอยู่ได้เนาะแม่นอันนี้ตัดพมซื้อมาได้ตัดยังไงก็เบิ่งมัดให้แม่กินนะน้อแม่เป็นยังกินได้ได้แม่ทีจ้าแม่ยังก่ออื่น ไ้กินได้มันบูมีผิดนำย,ยาลูกเนาะกาเมื <c oughs> นะม่อนี้กทาท้าแก้วกาตอนแรงๆไปเลยเนะยาะจะไปหาใส่หมองโดยว่าสิไปซอนน้ำมาแงรงบัวร้านคนซ่อนกบท้อถือว่าได้ลายาเติบเนาะพอได้กินแต่นี่มาแรงสิไปพุ่นแล้ว<ห>ลงเซ่แล้ว ไปตอนจกสี่โมงไปเพื่อสอนนำเพื่อใส่หมองห้าโมงมนต้องสี่โมงกว่ากว่าละไอ้สี่โมงครึ่งเราไปเมนเมนเพื่อเเพื่อไวแมนละเพื่อห่าสอนบพนง่ายเลยพายุทะเลาะทรม้าอยู่เนาะกระทอมบ่ไปหักแลบัดเนี่ยกระบามอเตร์านนี่ก็มอเตอร์าน้ะก็พออยู่แหละเนาะจะมีได้น้าเลยละมันจะเก่าไปอนี้อันนี้มันบ่บแห้ง อันท่าบโบมุงออกกแต่บมีมุงเหิตกินแล้วนี่แต่ว่าพากันเหิตอันนี้มันอีครบแล้วเัมนีนการอยู่แต่ก่อนม่ตะกัดท่อมเนาะตะก็เหิตกินกันยังเวลาเหยดยาแมแดดนะกันลบไปลบมาชิอยหามเตียงเนี่ยก็โว้ยเวลานอนจะนอนในเตียงนี่บมอเมนก็คือจะนอนนี่นะยินเนาะ อได้ยังกินข้าวเศร้ามือนเนี่ยว่าสิยังถอดเครียดถู่าถอดเครียดนั่นแหละยังมีอยู่นะเขียนน่ะมีไปจับเมื่อคืนนี่เอาเลยทอดดิบหนินท,ที่บ้านแห้งเดิได้รบหรือิยาวเอาะประมาณนั้นอ่ะใ,ใช่อ๋อกะเซ็บเขอกันเนาะ เจ้าเอือบแลวแม่นบอกยังเอือบใส่สุลตเกลือแล้วก็ทอดทอดต้องใส่น้ำมันลายเด่นไอเนาะเจ้าเจ้ายาน้ำมันเก่าทอดน้ำมันเก่ายังบ่เขาให้ทิ่มเลยแม่เขาเอาก็ไดามาชกุกอยู่แล้วน้ำมันเก่าเนี่ยมันมีอันที่สองก็แล้วก็เข้ายางในน้ำเรื่องหนึ่งว่าเพื่อนหัวฟักบัวเด้อแบบมันมีอันน่านี่ แก้มดูมันมีอันขึ้นเสื้อลานะเขาเอินว่าอัลฟาท็อกซินเจ้าเจ้าห้ามกินเนะเพราะตัวนี้มันเห็ดให้ตัวารก่อมะเลง็งก่อมะเลง็งตับในเขากองใน,นแม่นแม่นดำดำมาเกิดเสื้อลาหนะเกิดมูกเกิดกับขาวเพลรก็คือกันหัวกระเทียมเหมือนกันถ้าอันนี้อันนี้บอกไว้สสาหรับสาหรับเจ้าอยากหักษาชุขภาพอะนะอัลฟาท็อกซินมันเป็นตัวกระตุ้นสานก่อมะร็ง หรือว่าในหมักถั่วคือกันถั่วดินทิมมีเชลานะแต่ก่อนมะพร้ากก็มักกินแล้วเป็น้องนหมักขามันในหมักขามที่มีเชลาเขาขาว,ขาว,ขาวนะ้หวานมะพร้าวบวหูเนาะกินอืมคือว่าบวมีตัวนี้เนาะมันจะมีอันดำดำมันเกิดอ,อยู่ในในน,นั้นอ่าอ,อ่าเจ้าเจ้าท,าทาาิมเลยเอาฟ้าท็อกชินสารก่อมะเร็งก็คือตัวนี้คือกันไอพวกอดำดำมันที่ติดน้ำ พวกอันนัเจ้าไม่ต้องเสียดายหรอกจะบีบสิโลดที่มันใหม่ะเนี้่ายดิตัวัรกก็คือกันตัวอันใหม่ๆหรือว่าอยู่ในอาหารมันก็เป็นเป็นตัวานก่อมะเล็งเนาะโอ้สิทอดเคียดเดี๋ยวเดี๋ยวคอยชไไเซื้อกแตกมากแต่เราหาพวกนัมาก็จังสีเห็ดกิน ถ้าพวกไปหาหน้าไปและวโอ้ก็สีซื้อมาไว้กขอสิไปหาเลาะซื้อดอกกระเจียวบักมือก็เห็นได้ดอกกระเจียวแมนทวงได้สิพันหรือบักหลายๆหนึ่งหลายเขาขายเจ้าก็หมักว่าดอกกระเจียวหมักต้มสกอตเกลียวแกะกาบแล้วก็ต้มเนาะแล้วก็ตำแจ่วโตนันหนาตกอ่นนอ่อันหน้าตำแจ่วก็คือใส่ใบผักบัวโอ้ยแซ่บกินช่องยางนี่ก็แซ่บแล้วแมนเนาะ เอา้านาะพี่น้องสําหรับคลิปนี้กับผมมียังหลายเนาะก็คือมาอัปดงอัปเดตประจําวันของไอ้แก้วและเล็กนนอโนยนาะพี่น้องเนาะอ่าสึ่งเปิี่นกาเนี่แหละก็อยู่ในเรือนในชาตคือเก่าเนาะพี่น้องแล้วก็ไปหาอยู่หาก,กินคือเกนะ่าเนาะอ่าแล้วก็มเมล็ดเพิ่อรกระจปใส่ยมองคือเก่าเนาะพี่น้องซึ่งบพุพเพนจะพาเบิง่งพาสมบรรยากาศวิถีชีวิตของเพล่ยนต่อเนาะพี่น้องเนาะเอาละไอ้แก้วสฉหรับคลิปนี้ขอโตจบคลิปก่อนเดอ้อเอาไว้อีพี่หนะ้าพอกันใหม่เนาะไปก่อนสบายดี